สวัสดีครับผมฟอนเทียอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวยาน Starter อีกลำหนึ่งนะครับ อันนี้ผมอยู่ใน patch 4.3 นะครับ ยาน Arrow นั้นเป็นยานที่แพ็คเป็นแพ็ค Starter ที่ค่อนข้างโอเคอีกลำหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาแพ็กเกจหน้าเว็บนะครับ จะอยู่ที่ 90 ดอลลาร์นะครับผม ราคาในเกมนะครับ สามารถหาซื้อในเกมได้ด้วยนะ ที่ไอเมือง Area 18นะครับลานเอสโทอามาดานะครับ ราคาในเกมนะครับอยู่ที่ 1,984,500 AUEC นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวปืนนะครับ จะประกอบไปด้วยตัว Gatling นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Gatling แล้วก็มีเดี๋ยวก่อนนะอ๋อมีไซส์3ด้วยนี่ Laser Repeater นะครับ 2 ตัวนะครับ โอเค ปืนจะมีอยู่ข้างบนแล้วก็ข้างๆนะครับผม ไอตัวนี้เนี่ยตัวใน laser repeater นะครับ ตัวด้านล่างเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นตัว laser repeater ที่เป็นไซส์3นะครับ มีทั้งหมด 2 กระบอกซ้ายขวาเนาะ และข้างบนนะครับจะเป็น Gatling ไซส์1 2 ตัวนะครับผม ก็กลางๆนะครับ ตัว missile นะครับ จะมี missile มาให้ถึง 2 แบบเลย ก็คือแต่ว่าเป็นไซส์2นะครับ มีไซส์2กับไซส์3มานะครับ ไซส์2จะมีแค่2ตัวอันเล็กๆนะครับ1นะครับ อันบนเนาะอันนี้นี่นะครับ อันบนนะครับ แล้วก็จะมีไซส์3นะครับมาให้อีก4ลูกนะครับ ก็คือมีสรุปก็คือมีไซส์2 2ลูก ไซส์3 4ลูกนั่นเองนะครับ ที่ปีกทั้งสองข้างนะครับอ่าฮะตัวไซส์2เนี่ยครับ มันจะเป็นตัว missile ประเภทอินฟราเรดนะครับผม แล้วก็มีไซส์3 2ไซส์3 4ตัวนะครับเป็นตัวอ๋อ electromagnetic นะครับ electromagnetic ใช่ใช่ใช่เป็นคลื่นของตัวแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ โอเค มีอินฟราเรดกับแม่เหล็กไฟฟ้าให้มาให้เลยแบบมันมีมาให้เลย นี่คือเดิมๆหมดเลยนะครับ ทั้งลำนี่คือเดิมๆ ผมจะพาชมรอบคันก่อน รอบคัน <laughs> ประหนึ่งรถรอบลำดีกว่า รอบเครื่องตัวเครื่องนะครับ นี่คือรอบๆทั้งหมดที่มีนะครับผม ขึ้นนะครับ มันจะมีช่องขึ้นตรงนี้เนาะเนี่ยครับ ยานลำนี้ไม่มี cargo นะครับผม มันจะมีแค่ storage แต่ผมจำไม่ได้ว่า e storage เนี่ยมันอยู่มองใดว่า หรือว่ามันกดเหมือนใน Arrow โอเค นี่ครับมาอยู่ตรงทางขึ้นคนขับกด F ค้างนะครับ แล้วมาที่ Open Storage นะครับ กดปุ๊บก็จะสามารถที่จะลากของเข้าใส่เอาออกได้นะครับ อยู่ที่ 403,000 นะครับ Quarter SCU นะครับ ใส่ได้พอสมควร แต่ก็ไม่เยอะมากอะไรมากนะครับ คล้ายๆกับตัว คอนเซปต์ตัวนี้ครับ ที่เก็บของจะคล้ายๆกับตัว Anvil อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น F7 ตระกูล F7 อย่างเงี้ยครับ มันจะอยู่นี่กด F ค้างแล้วมันจะอยู่นี่ครับ Storage นะครับ โอเค ผมใส่หมวกก่อนนะ กันตาย <laughs> รูปทรงจะเป็นยานรบคล้ายๆกับยานรบรุ่นเก่าครับ รุ่นเก่าเลย ปีกหลุด ก็สามารถจะบินในอวกาศได้ต่อนะครับ แต่ว่าถ้าในพื้นดาวเนี่ยมันจะแปลกๆนิดนึง นะ ตัวปืนนะครับ ต่อให้ปีกหลุดมันก็จะยังอยู่นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดียว นะครับ ยังบินได้ ยังพอบินวาร์ปได้หนีได้นะครับ พอล่อนๆหนีได้ แต่ถ้าในดาวนี่ยากหน่อยนะครับ เอียงกระเล่เท่เลย ผมเคยลองอยู่ นะ เราออกไป test การบินกันเลยดีกว่า ตัวนี้พาเพื่อนไปไม่ได้เลยครับ มันนั่งเป็นที่นั่งเดียว กด F นะครับ เพื่อขึ้น ตัว cockpit นะครับที่นั่งคนขับ นี่คือหน้าตา UI ของมัน เป็นแบบเก่าๆหน่อย แต่ก็ไม่สู้ไททันนะ โอเค กด U นะครับ แล้วกด I นะครับ เปิด Engine นะครับ ตัวโหมด Gatling นะครับ สามารถปรับว่าเราจะยิงเฉพาะ Gatling ก็ได้ ยิงทั้งหมดก็ได้ หรือยิงเฉพาะเลเซอร์ก็ได้นะครับผม ย้ำอีกที Gatling นะครับ เป็นเพียงแค่ไซส์1นะครับผม มีให้หมด 2 กระบอก เห็นไหมครับ ไอตัว 1067 นะครับ ส่วน 68 จะเป็น laser repeater นะครับ ไซส์3นะครับ มาให้ 2 กระบอกนะครับ ผมจะยิงให้ดูเลยดีกว่า หน้าจอนะครับ สามารถปรับได้ ดูเลือกดูนั่นนี่ได้นะครับ แสงอาจแสบตาไปนิดนึงนะครับ ตามสไตล์ของมัน มันก็ UI เก่าอะนะ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวเลื่อนๆไปเนี่ยครับ เปิดมาทีแรกทุกคนอย่าลืมนะครับผม เรามาที่ Gallery นะครับ ถ้ายังไม่ตั้งลองตั้งดูนะครับ Show Position Line นะครับ กดเปิด เราจะเห็นเวลาที่ยานศัตรูนะครับ หันหน้าไปทางไหน เราจะเห็น มันล่วงหน้านิดนึงนะครับ เราจะคาดเดาได้ว่ามันไปทางไหน เราจะหันตามแล้วยิง สอยตูดตามมันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับมือใหม่ นะครับ คนเก่าๆก็คงเปิดกันหมดแล้วครับ โอเค เรามาต่อไป ทีนี้จะมีอันนึงก็คือช่องของนี้ หน้านี้เลยครับ กัน all เห็นไหมครับ มันจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบหรือ 4 รูปแบบแล้วแต่ยานนะครับ อันนี้คือจะให้มาทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ อันแรกเลย นี่คือแล้วแต่ปรับนะ แล้วแต่ชอบเลย เราสามารถกดติ๊กเข้าติ๊กออก สมมติว่าเราเอาตัว Panther นี่จะเป็นตระกูล CF นะครับ ก็คือเนี่ยเห็นไหม68 นัดกับพันกว่านัด ถ้าเราเอา Gatling ออกสมมติ เห็นไหมครับ หน้าจอซ้ายบนนะครับ มันจะหายไป ผมจะยิงเลเซอร์ให้ดูก่อนละกัน ผมจะตั้งเป็นอันแรกเป็นเลเซอร์ สามารถ scroll เมาส์เลื่อนได้นะครับ scroll เมาส์ออกต้องออกมาก่อนนะ กด F ออกมาก่อน ปล่อย F ดีกว่าเขาเรียกว่าปล่อย F แล้วก็ปล่อยไว้หน้าจอปกติ เราสามารถกด scroll เมาส์เลื่อนโหมดของเราได้นะครับ กด F เพื่อติ๊ก ทีนี้ผมจะเอา Gatling อันที่ 2 เป็น Gatling อย่างเดียวนะครับ อันที่ 3 ก็คือใช้ได้หมดเลยแล้วกัน อันแรกนะครับเป็น laser repeater นี่คืออัตรายิงของมัน จะค่อนข้างรัวนะครับ เสถียรรัวแล้วก็นิ่งนะครับ ยิงได้ไกลหน่อย อัตราการ recharge นะครับอยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 6 วิถ้าทั้งหมด 68 นัดนะครับจาก0นะครับโอ้ผมลืมดูไปว่าพลังงานจะเพิ่มได้ 3 ขีดนะครับ พอเราเพิ่มสูงสุดเนี่ยอยู่ที่4 7 75 นัดนะครับ เรามาดูดีกว่า 75 นัดอยู่ที่กี่วิ โดยประมาณ ยิงให้หมดก่อน การ recharge นะครับ recharge พลังงานนะครับ ผมเมื่อกี้ก่อน 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 5 วิปลายๆนะครับ เราจะสามารถ recharge 75 นัดเต็มนะครับ ส่วน Gatling จะยิงประมาณนี้ การตอบสนองค่อนข้างเร็ว เพราะว่ายิ่งไซส์ตัวเขาเรียกว่าอะไร Gatling เนี่ยครับจะเป็นพวก ballistic นะครับ ballistic นี่คือยิงเป็นกายภาพไม่ใช่เลเซอร์นะ พวกนี้ใช้แล้วหมดไปนะครับ เราต้องมา recharge กระสุนที่มาเติมดีกว่า มาเติมรีกระสุนที่สถานีหรือภาคพื้นนะครับ สถานีอวกาศหรือภาคพื้นก็ได้นะครับ อัตราการยิงถ้ายิ่งเล็กยิ่งกระบอกเล็กอะครับ มันจะยิ่งยิงเร็วนะครับ กระบอกใหญ่จะมีตื้อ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 กว่าจะยิงนะครับ อันนี้กระบอกเล็กจะยิงเร็ว ตอบสนองค่อนข้างดีนะครับ ถ้ายิงหมดเลยล่ะเป็นยังไงนี่นะครับรัวอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ การบินนะครับ กด Space Bar เพื่อบินเพื่อลอยตัวนะครับ กด Control ซ้ายนะครับ เพื่อที่จะล่อนลงนะครับ กด Alternate N พร้อมกันเพื่อขอเปิด hangar นะครับ หรือนี่ก็ได้ที่หน้าจอนะครับ มาที่หน้านี้ที่เห็นด้านล่างซ้ายเอ้ด้านล่างขวาไหมครับ จะมี Seraphim Station Cargo อะไรครับ เราเลือกที่เป็น Seraphim Station นะครับ กดคลิกซ้ายตรงนี้ก็ได้นะครับผม กด F ค้างแล้วก็มาคลิกซ้ายตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือ Alternate N Alternate ซ้ายนะครับ แล้วก็ N พร้อมกัน จะมีเสียงปึ๊บเปิดนะครับ กด Space Bar ค่อยๆ ค่อยๆ นะครับ ค่อยๆ ดูนะครับ เราสามารถกด F ค้างนะครับ แล้วก็ดูรอบๆได้ว่ามันเปิดอะไรยังไงหรือยังนะครับผมสำหรับคนที่มี tag IR นะครับ เป็น Infrared Scanner นะครับ เราสามารถที่จะ ดูซ้ายหันซ้ายหันขวาได้เลยนะครับ โอเค เรามาดูกัน เราลอยขึ้นไปนะครับ กด F4 เพื่อเปลี่ยนมุมมองคอยดูได้นะครับ เรามาดูกัน ตอนนี้เรายังกาง landing gear อยู่นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 29 ไม่เกิน 30 เมตรต่อวินาทีนะครับ พอเรากด N นะครับ ก็คือปลดเขาเรียกว่าอะไร เก็บ landing gear นะครับ ก็คือตัวขาตั้งนั่นเอง
Landing gear raised.
ครับ ความเร็วทำเราเองความเร็วปกตินะครับ สูงสุดนะครับ อยู่ที่ 229 เมตรต่อวินาที มันจะลดมา 1 เสมอนะ เห็นป่ะ ข้างหน้า ถ้าจอผมเป็น 228 นะครับ ตัว boost นะครับ วันนี้ผู้เล่นเยอะแฮะ รอบๆ วัน boost นะครับ กด boost เห็นไหมครับ กด Shift เพื่อ boost นะครับ กด W S D A W อะไรเงี้ยครับ กด บูทบินไปข้างหน้าแล้วกด boost นะครับ เราจะ boost สูงสุดนะครับ ของ boost อยู่ที่ 515 จะอยู่ที่ 514 ถูกไหมครับ ลงมา 1 เสมอนะ ทุกลำ โอเค กด X เพื่อเบรกนะครับ ไอ้ปุ่ม boost กับปุ่ม X เนี่ยครับ เห็นปะครับ AB ตรงกลางหน้าจอเห็นไหมครับ AB ที่มันชาร์จขึ้นมาเนี่ยครับ พอเรากด X ก็จะลดเหมือนกัน กด Shift ก็ลดเหมือนกันนะครับ ถ้าเรากด Shift เฉยๆมันก็จะลงเหมือนกันนะครับ ไม่ได้กดแค่กด X ได้อย่างเดียว ก็คือความเร็วจะลดลงได้เหมือนกัน แต่ใช้เกจเดียวกันนะ ระวังด้วย สมมติว่าเรา boost จนเกจหมดแล้ว เราจะกด X เบรกเบรกไม่ได้นะครับ ระวังด้วยนะครับ มันจะชนเอานะครับ วิธีการเบรก ถือว่าเราเข้าเอาแล้วก็ความเร็ว nav mode นะครับ กด B ค้าง มันจะเป็นเข้า nav mode หรือโหมด warp นั่นเอง เราจะสามารถพุ่งตัวได้ เร็วความเร็วสูงกว่าปกติ ลำนี้จะสูงได้อยู่ที่ 1,215 เมตรต่อวินาทีครับ หน้ามืดกันเลยทีเดียวนะครับ กดเบรก หรือว่ากดแบบเบรกฉุกเฉิน กด B ค้างนะครับ
Shields online.
แล้วกด N 2 ครั้งนะครับ มันเราจะกาง landing gear
Landing gear deployed.
เห็นไหมครับ ความเร็วจะลดลงมาเร็วมาก จนเหลือไม่ถึง 30 เมตรต่อวินาที นี่คือในกรณีที่เบรกฉุกเฉิน วิธีที่จะเข้า nav mode มา กด B เพื่อปิด nav mode และกด N 2 ครั้งเพื่อแบบ เหมือนเข้าเกียร์ เหมือนเรานะครับ รถมอเตอร์ไซค์แล้วเข้าเกียร์ลงต่ำนะครับ มันจะตึ้ง อย่างนั้นเลย นะครับ เบรกแบบฉุกเฉินนะครับผม เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มือใหม่ก็เรียนรู้ไว้นะครับ โอเค อัตราการหันซ้ายขวานะครับ ขึ้นลงนะครับ อัตราการหันนะครับ ขึ้นลงก่อน ขึ้นและลงแบบนี้นะครับ จะอยู่ที่ 75 องศาต่อวินาทีนะครับ ซ้ายและขวานะครับ 57 องศาต่อวินาทีครับ ความเร็วนะ แล้วก็ roll ซ้ายขวานะครับผมอยู่ที่ 205 องศาต่อวินาทีค่อนข้างเร็วเลยนะครับ roll หมุน ยิงนะครับ ส่วน missile นะครับ กด เป็นโหมดเป็น missile นะครับ กดตัวกลางเมาส์เขาเรียกว่าอะไรกดตัว scroll เมาส์อะครับ กดลงไปนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นเห็นไหมครับ ด้านขวาล่าง launch missile นะครับผม ส่วนซ้ายบนจะมีเป็น arm คือว่า arm ขึ้นมาแล้วก็1/1นะครับ เราสามารถกด G เพื่อเพิ่มจำนวน missile ที่ยิงได้นะครับลำนี้จะอยู่ที่ 3 ครับผมก็อยู่ที่ 3 อันนะครับผม โอเค สมมุติว่า หรือ scroll เมาส์ก็ได้ เราจะเปลี่ยนใช้ scroll เมาส์ก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะยิงเป็น2เอาสัก 2 ลูกแล้วกัน นะครับ เราจะลองยิงให้ดูนะครับ อ้าว 1 2 3นี่แหละครับ เวลา missile ออกจะเป็นประมาณนี้นะครับ ยิงสองข้างคู่กันนะครับ 3 ลูกนะครับ 2 ลูก 3 ลูกนะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคให้ผมลอง 3 ลูกบ้างนะครับ กดคลิก scroll กด small ตรง scroll เมาส์คลิกลงไปแล้วหมุนนะครับ มันจะ เนี่ยครับ โทษทีนะครับ นะครับ มันจะเปลี่ยนแล้วหมุน มันจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัว ประเภทนะครับ เพราะว่าถ้าเราติดตั้งหลายประเภทนะครับ เราจะเปลี่ยนประเภทได้นะครับ โอเค ผมลองยิงทั้งหมด 3 ลูกให้ดูทีเดียวจะเป็นยังไงบ้างนะครับ 1 2 3 จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค งั้นเรา ก็ โอเค เรามาดูรอบๆยานตอนระหว่างบินกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง กด F4 นะครับ เพื่อเปลี่ยนมุมมองนะครับ นี่คือการตอน landing การ landing gear กับไม่กางนะครับผม กด Z เพื่อเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ อันนี้มันเป็นสีออกเป็นสีอย่างนี้คือเพราะว่ามันเป็นแสงนะครับ จากดาวนะ ดูรอบๆแล้วกันครับผมว่ารอบๆนี้เป็นยังไงบ้าง นี่คือโฉม หน้าของ Arrow นะครับ ค่าย Anvil ครับ ใต้ท้องยานจะเป็นประมาณนี้นะครับ ท้ายยานเวลาติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องจะเป็นประมาณนี้ข้างบนนะครับ มีป้อมปืนเล็กๆนะครับ สามารถ เปลี่ยนได้นะครับลำนี้เปลี่ยนได้นะครับ สามารถที่จะซื้อปืนอันอื่นมาเปลี่ยนได้นะครับ เวลาโลนะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะ โอเคครับผม งั้นวันนี้ผมขอจบการรีวิวคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ต้องการซื้อแพ็ค Starter นะครับ ว่าตัว Anvil Arrow เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ลักษณะการเล่นการบินนะครับ ความคล่องตัว นะครับ อัตราการยิงอะไรเงี้ยครับ เอาละวันนี้ผมขอลาก่อน สวัสดีครับ